อร่อยมากทุกคนอร่อยอร่อยฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับช่องของแมรี่ฟินิที้ชาแนลนะคะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาผจญภัยกินอาหารของออสซี่นะคะที่นายมาเกียนน้อมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะตุ๊กตุ what b พีคเฮิร์สพี p เฮ k h ์ r s ่ะพ p คเ k h ร r s เอ่อมันอยู่ที่ p ีค k h ิ r s สนะคะซึ่งเออไม่ไกลจากเออซิดนีย์เนาะ it's not far from the city rightit's really far oh. from the cityreallyshe wants the barbecue ทุกคนค่ะแล้วก็เราก็จะมาสั่งตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นราคานะคะ5วิน์ก็คือ5ชิ้นนะคะก็จะเท่ากับ15หดอนะคะว้าวอันนี้เป็นของเมกิิกันนั่นเองจ่ายตั้งค์ระหว่างเรารออาหารนะคะทุกคนก็ คุยกันอย่างสนุกสนานอันนี้นะคะก็จะเป็นร้านอื่นๆนะทุกคนมันก็จะเหมือนกับไนท์มาเก็ตที่ไทยแลนด์นั่นเองนะคะแล้วอันนี้ของเราเนี่ยน,นะคะมันก็จะมีซอสต่างๆให้เราเลือกนะทุกคนเห็นปะโอ so excited you. no one excited only me เ h oh, very เซฟเซฟเซฟเเ It's Bur มันไหมทุกคนเบอร์มอลฟลาเ o อร์มัลฟลาเวอร์เมื่อไนทุกคนนะคะตอนนี้เราก็มาเริ่มกินกันเลยนะเรากินแรกลองชิมกันนะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ Oh, a a chili, helping. chili, chili, yes, chili. Mm. Oh, yeah, Oh, yeah, yeah. That's Oh, yeah, yeah. Oh, delicious. Shit. Oh, That's a That's a dollar. That's that too. That's a dollar. Mm. So, yeah. I you <laughs> Mediterranean <laughs> <laughs> <Okay. laughs> <laughs> think Mediterranean huh? oh, right. think it was the uh, Mediterranean one that we liked Not <laughs> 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 too Mexican I'm like, oh, oh yeah, Mexican! Mexican! So confident right? How is it? A spicy Is it?

คนก็จะเยอะมากนะคะจะเห็นว่ามีร้านต่างๆรอบๆเลยทุกคนอู๋อู๋ออเรนจ์ออเรนจ์คอร์เรนจ์ตัอ๋อควอซองอ๋ควอซองออร้จงอ๋อช็โดนดน I don't know how to explain น่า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 น่่นน่านน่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 าน่าน่ o น่าน h าน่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 ่าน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 ่าน่าน่าน่าาน่าาานานา วังเลย Uranus b u r e The what w อันนี้ก็จะเป็นซเสร็นะคะอ้ไม่ใช่ s เส็สอันนี้คืออะไร เลมูนกรัสนูดโดสลัดนะคะว้าวก็จะเป็นซุปนะคะอันนี้ก็จะเป็นโอคอตบาร์บีมันก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้โอ้เห็นไหมคะว่ามันมีอาหารมากมายเลยทุกคนว้าัว์มเจอมิก ว <Wow. S 2> ้าวมันช็มันช็ว้าวว t ฉัน้ e าว่สุดยอสุดยอดโอ้นี่นะคะมีเครื่องเวฟด้วยนะคะขนมปังหมดเลย ขอะจรสิ่งที่ขอ, wow. อ,อนี่ว wow. ้าวอันนี้ฟิชเฟชฮอร์ดอีนาส4ว้าวโอ้แค่ว้าวน้ำหอมทุกคนอ,อันนี้ก็เป็นของกินอีกแล้วว้า wow. ว มีแบบของเยอะมากเลยนะคะนี่ก็จะเป็นน้ำผลไม้นะคะว้าคล้ายๆกับที่ไทยเลยทุกคนอะอารชินีเบรกาี่อไร Still life not e s e uh, i s, s, <S, uh, <yeah>. <S this one e d t a r a g i n i b a l h s t e h รสชาตแปกๆหนาวมาทุกคนที่นี่นะคะชงให้ดูว่ากี่องศาแล้วก็หนาวเลยอ่ะอสิบองศาทุกคนเห็นปะสิบองศานะคะหนาวมากด้วยความว่ามีลมด้วยนะคะมันก็เลยแบบหนาวมากว้าวอ,อันนี้คืออะไรวะแถแถวยาวมาก The queue so long, baby. The queue is so long. Yeah, but it's just donut. It's just donut, <laughs> oh, donut oh, really? Yeah. So cold. Wow, baby, cool. It's cool. She's taking a video. Wow, it's cool. do you want to take a photo of here? <laughs> take me. That's right. I'll take you. ว้าว wow. นุกคนไอศครีมนะคะโคตรอร่อยเลยอ่ะเห็นไหมมันเป็นก้อนๆอ,อ,อย่างเงี้ยอืม okay. mm. มันเป็นก้อนนะแต่ว่ามันเป็นไอศครีมนะทุกคน wow. you you thank you are you happy ขอไอศครีม oh thank you นี้อร่อยยไหม เขาใจดีมากเลยนะร้านนี้เลยนะเขาให้เราจิปปิ uh, ้งดอตส์ thank you so much wow alright thank you ทุกคนอร่อยมาก very nice yeah oh ทุกคนเอาชิมอันนี้กันเห็นไหมว่าเป็นอย่างงี้เป็น เป็นก้อนๆอ่ะแต่ว่ามันเป็นไอศครีมมิสวรรค์อะอรแล้วันของยี่สิบเอ็ดที่สองมั้ง What the best เลยยัอย่งยช่ขายเอาวัน first Thank you Thank you อืม Really, I'm serious. It's the best that I eat all of the food here. Really? <laughs> yeah. So nice. My baby first. is this ice cream. <laughs> I don't know. Is there another ice cream? <laughs> That's what you said. Yeah. I don't know that it's ice cream. so nice. It's good. She, she kept ice cream. Tell <them. laughs> <laughs> Maybe that one is very nice <laughs> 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 they give me ice cream i just saw her doing the video <laughs> oh, i <I'm an> <laughs> <laughs> just saw her doing the video oh that's nice wow mm. <laughs> oh how is it

ได้รีนเบอร์แฟไอร่อยมากทุกคนไมนี่ต้องซื้อนะคะชิโรสวเชิโรสเันดิชฟันนิชทยดแปดอินช็อกโกแลตดูแลว่ารรู้กันไปเป็นไง Really nice sure. mm. I think you have more Yeah it's Yeah Just take one bite and then put oh. more Alright we'll drink it? Wow yeah. Oh Sorry No I <laughs> <laughs>

Potato, puree, that you, so you In the well, the And like. Quick, it's gonna get cold. Okay. fit Let's get the coffee. Hello. What is your name? Sleepy yeah. beach! Charlie. Mm -hmm. Charlie! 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 I cannot pronounce her name! She's angry at me! The video? What <laughs> <laughs> would you like to show the video? To show everyone! What, what is your shop about? Um, hmm? I do! I tidy up everything. I tidy up, everything. Tidy up everything. Oh. and I also play games and charge the rainbow. Oh wow. and, and I eat my <laughs> Oh I see. You're a very good girl. You're <laughs> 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 oh, <cute. Queen>. a <laughs> <Apollo. laughs> พี่พาไปดูรอบๆเป็นยังไงบ้างคะเมย์จะถ่ายให้ไม่หมดนะคะว่าเรากินอะไรบ้างเพราะว่าส่วนมากอาหารที่นี่คือมันจะมีแบบพวกขนมปังเยอะมากนะคะซึ่งเม,มย์เป <Huh? S 1> ็นคนไม่ค่อยชอบซึ่งเมย์เป็นคนไม่ค่อยชอบกินขนมปังแล้วตอนนี้โหหนาวมากโซโคเบบี้ e a h so freezing can can you close the video nose so red. You, can you say uh, uh, don't o forget to like and subscribe to m a r y f i t u t i f u l ฉวนะคะ่ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ใครที่ชอบวิปนี้อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวนนี้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย